ครับ ก็เมื่อกี้ไป เล่นมากับท่านแจ็คกี้นะครับ ท่านก็สอน การเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ วิธีการก็ออกจากบ้านก่อนแล้วก็กดหาเลขนะครับ แล้วก็ดูเลขนะครับ แม่งนึกว่าหาหวย <laughs> อ่าอันนี้เป็นเจ็ดนะครับ ก็ต้องไปทางนับไปเจ็ดช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โหไกลยังวะ หรือ หรือเจ็ด คือไม่รู้ว่าเจ็ดซ้ายหรือเจ็ดขวานะครับ เดี๋ยวเรามาเจ็ดตรงนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ อ่ะ มาเจ็ดนี้นะครับ แล้วก็ดูสีมันนะครับ ดูสีมันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สี สีฟ้านะครับ ต้องให้ปีศาจเหนียนเนี่ยมันมาชนกับประทัดเนาะ เดี๋ยว ลองดูนะครับ อ่าโหเจ็ดหมดเลยเวรกรรม นี่น่าจะเจ็ดนี้เนาะหนึ่งนี่มันเจ็ดสีฟ้าเหมือนกันนะครับ เอ่อโอเค น่าจะอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมลากไปก่อน เดี๋ยวไปช่วยท่านมุ้ยหาของ ขุดก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กดหานะครับ จริงๆมันมีไอ้มุมขวาเนี่ยค้นหาอัตโนมัตินะครับ ผมก็เพิ่งเห็น ก็เวลามันไปลงตรงไหนมันก็จะมันจะหาให้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เจ็ดก็นับไปนะครับ คือไม่รู้นับซะลงหรือนับไปทางขวานะครับ อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ คือเลขที่มันอยู่ใกล้หนึ่งนะครับ มันจะเป็นประทัดเนาะ อืม ผมตั้งกดค้นหาอัตโนมัติไว้ก่อน ผมก็เพิ่งเล่นเป็นเมื่อกี้นะครับ ก็ฮาดีนะครับ สนุกดี เอ่อ สิงโตเราบวกไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไปบวกแล้วนะครับ มันเป็นบางตัวเนี่ยมันเป็นเข้มกับอำนาจนะครับ เข้มงวดกับอำนาจ คือสู้ไม่ได้นะครับ หรือบางตัวก็อำนาจ บางตัวก็เข้มนะครับ อ่า นี่หาแล้วนะครับ เนาะจะได้เล่นเป็นนะครับ ก็สนุกดี ปึ๊บ เจอประทัดสีฟ้าแล้วนะครับ ก็ล่อมันนะครับ นี่ล่อมัน มันก็ค่อนข้างวิ่งเร็วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสีฟ้ากับสี ทอง อุ๊ย ต้องเอา ต้องเอาค้นหาออก เวรกรรม อ่า โอเค อันนี้คือถ้าอยู่หน้ามันช่องเดียวเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่เดินตามมานะครับ เดี๋ยวผมเอาเล่าปี่ขึ้นไป ก่อนนะครับ รอมัน อืมแล้วก็ดูเอาอุยกายขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวมันเจอมันก็จะ วิ่งลงมา ปึ๊บ แล้วก็รอให้มันไปชนกับประทัดนะครับ เวรกรรม มันวิ่งเร็วนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ ยังไงดีวะเนี่ย อ่ะ ตีสู้ไม่ได้นะครับนี่มันกำลังตีอยู่นี่เวลามันตี อำนาจนะครับ อ่ะอันนี้ก็มาช่วยท่านมวยหนึ่งสองสาม เลขยิ่งใกล้หนึ่ง จะมีประทัด อ่ะ แล้วก็ต้องพา ไปชน ประทัด ให้ตรงสี เหนียนนะครับผมตอนแรกก็อ่านเหยินเมื่อกี้พิมพ์เหรียญอ่ะนี่มาแล้วครับวิ่งมาชนแล้ว นะครับ ตายไปอื้อเลยนะครับเดี๋ยวไป ไม่ต้องตีนะครับไม่ต้องตีก็พาไป แถวๆนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะสีฟ้า นี่ครับเหนียนสีทองกำลังวิ่งมาแล้วนะครับ แม่งวิ่งเร็วมากครับ สี่ เวรกรรม น่าจะเล่นเป็นเนาะ นับช่องเอานะครับ มีข้างหนึ่งเห็นไหมครับแต่ว่ามันจะอยู่ซ้ายขวาบนบนล่างนี่ก็ต้องก็ต้องหาเอานะฮะ แล้วก็ เจ้าป้ายครับก็วิ่งมาที่หมู่บ้านดอกท้อนะครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ หรือหรือท่านไหนวิ่งเข้ามาก็ได้ครับอันนี้ผมไม่มั่นใจ ผมกดค้นหา อันนี้ไม่น่าได้นะครับนี่มันมันหาต้องไปไอ้นี่มากไป แต่นี่ผมนับจากเขียวเนาะสามอ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้อีกอัน อันนี้หกนะครับนับไปหก เฮ้ยแม่งนับไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ สามสองหนึ่งเอ้ยตรงนี้เปล่า วิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่ อ่ะ เสียเวลานิดนึงนะครับแต่ถ้าเล่นเป็นเล่นชำนาญแล้วก็น่าจะ โอเคน่าจะไม่ยากนะครับเสียเวลากดหานิดนึงนะครับ ถ้าไม่นั้นก็กดค้นหาอัตโนมัติตรงนี้อ่ะข้างบนซ้ายนะครับมันก็จะหาเลย คือผมก็เพิ่งรู้นะพอดีมีไม่แน่ใจท่านปักแปลงแจ้งท่านเอิร์ธแจ้งมาหรือเปล่าผมผมไม่เห็นมีหลายๆท่านพิมพ์บอกในห้องนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่แชร์กันนะครับเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีคน มาถามการเล่นเนาะแต่เราจะได้ไม่ต้องบอกปากเปียกปากแฉะนะครับมาดูคลิปเอาแล้วกันเนาะหก หกทับหกเวรกรรมแม่ง เหี้ยอยู่จุดไหนวะเนี่ย สีแดงสี่สามสามน่าจะแถวแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย สามสองหนึ่ง ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะครับ อืมสี่สามสองหนึ่ง นี่เนี่ย นี่หรือเปล่า หากันไปนะครับเหมือนขุดหาหวย แล้วมันหาได้เลยเหรอผมอยากรู้เหมือนกัน มันต้องมันต้องพามังกรไปชนให้หมดก่อนเลยไหม ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ถามก่อน เพราะเมื่อกี้ผมจบมาก็ชนเหนียนยังไม่ครบนะครับ หรือว่าพอเหนียนบางตัวมันตายแล้วก็วิ่งเข้า หมู่บ้านดอกท้อได้เลย เอา เรียบร้อยครับ เข้าใจว่าต้องฆ่าเหนียนให้หมดก่อนนะครับ ไม่ทันแล้วมั้ง รีบวิ่งเข้านะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวหานะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ รอเหนียน รอเหนียน อ่า มาเจอแล้ว โอเค โอ้โห รออย่างนี้ไม่น่าทันนะป๋า มันต้องรอ รออะไรนะ ทะแยงมุม เข้าหมู่บ้านต้องกดหาไหม หรือเข้าแล้วจบเลย อ่ะ ปีศาจเล่นยังไงครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูคลิปเอาเนาะ อย่าเพิ่งหานะจ๊ะ ต้องวิ่งทะแยงนะครับ ทางตรงมันจะ แป๊บเดียวนะครับ มัน มันวิ่งไอ้นี่มาชนได้เลยนะครับ โอ้โห แล้วแม่งอยู่ซะไกลเชีย อ่ะ เสียเวลากันนิดนึง อื้อหือ เวรกรรมแล้วแม่ง อ่ะ มันลงมาตรงนี้แล้ว เจอแล้วก็ไม่บอก โอ้ต้องดูดีๆนะครับ <laughs> คือ คนคิดเกมแม่งก็แบบ ให้ให้ให้มันเสียเวลาอยู่ในนี้เยอะๆนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับ เอา เวรกรรม ไม่ใช่ป่ามุยตบเหนียน ตบเหนียนลงนะครับ ไม่ต้องพึ่งประทัด สู้ยากอะ่ะ อำนาจ สันซิงด้วย <laughs> สู้ไม่ไหวครับ ผมวิ่งเข้าไปบวกยังสู้ไม่ไหวเลย ไอ้ยา แม่งชนกูก่อนแน่เลยเนี่ย ชิบหายลืมเอาค้นหาอัตโนมัติออกด้วย เรียบร้อย ให้มันวิ่งขวาป่ะ วิ่งขวาไป มันวิ่งขวาไปแล้วกัน โห ตายแม่งอยู่อย่างไกลอ่ะ อืม มันวิ่งไหนอ่ะ โห นี่ก็สู้กันเหนียนนานเหมือนกันนะครับ โอ้โห เกือบตาย โอ้โห เกือบตาย โอ้ย เขาโหด โอ้ย สัตว์เหนียนแม่งเติมพลังได้ <laughs> เฮียเมื่อกี้เห็นว่าครับ เกือบเหนียนเกือบตาย โอ้โห เหนียนแม่ง มาแม่งเติมพลังได้เว้ย เฮียแม่งโหดว่ะ ล่อไงเนี่ย มา มา สิบนาที เดี๋ยวมันวิ่งตามมานะครับ วิ่งทันไหมเนี่ย ไม่มีตัวละ อืมเก้าอี้ไป ไปสั่งเวยเหนียน อ้าว <laughs> ป่าวิ่งบวกเหนียนอีก ป่าไปวิ่งบวกเหนียนไม่ได้นะครับ โอ้ยเวรกรรม เกิดหมดแล้วเหนียนมันยังไม่ตายเลยโห เหนียนแม่งโหดว่ะ ป๋าเหนียนมันวิ่งเข้าบวกนะครับต้องต้องระวังนะครับ ก็ น่าจะเล่นเป็นแล้วเนาะก็คลิปน่าจะจบประมาณนี้นะครับ อ่าเหนียนแม่งวิ่งไปนู่น <laughs> เฮ้ยตลกว่ะ เออ ก็ จบประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับวิธีการก็คือเอาเหนียนเนี่ย ไป หาไอ้ประทัดให้ได้นะครับแล้วก็ หาที่หมู่บ้านดอกท้อนะครับน่าจะได้ของเยอะกว่า อืมโอเคนะครับน่าจะเล่นเป็นเนาะวิธีหาประทัดดูยังไงนะครับก็นับไปนะครับเห็นไหมครับดูในช่องช่องนี้เนาะสาม สอง หนึ่งอ่ะมันก็จะอยู่ข้างนี้นะครับข้างบนหรือมันอาจจะอยู่ข้างตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องหาเอานะครับผมแล้วก็ลากให้ ไอ้สิงโตเนี่ยเนี่ยให้มันตรงกับสีนะครับลากผิดสีมันก็ไม่ตายนะครับลากให้มันไปชนก็ประมาณนั้นนะครับจะได้เล่นเป็นโอเคนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็บอกให้มาดูคลิปนี้เนาะจะได้เล่นเป็นนะครับเพราะว่ามันอธิบายค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้เล่นเป็นกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณครับ